อ่ะครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็ จะมาในชื่อคลิปว่าพระสมเด็จของผมนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จของ พระพุทธจารย์โตนะครับ ที่ผมสะสมมา โดยเริ่มแรกเลยผมจะมีอยู่แค่2องค์นี้นะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ชาวบ้าน หรือเขาเรียกกันยุคต้นนะครับผม ก็ชาวบ้านก็จะแกะพิมพ์ถวายสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่าน เพราะงั้นทรง อะไรก็จะไม่ได้สวยเท่า หลวง ช่างหลวงนะครับ โดยเฉพาะหลวงวิจารณ์ ที่เซียนนะครับ เขาก็เอาของหลวงวิจารณ์ไป แต่ก็ยังบอกว่าหลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตน แต่มึงก็เอาบล็อกเขาอะไปยืนยันว่าอันนี้สวยก็งงกับพวกมึงเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ สององค์เนี้ย สามารถไปย้อนดูได้นะครับ ย้อนดูได้ในคลิปผมลงไว้ว่าเป็นสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ชาวบ้าน และอันนี้เป็น สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ในสไตล์ผมนะครับ ทั้งสององค์ผมลงไว้แล้ว นะครับ ราคาซื้อขาย นะครับ ก็ลงไว้หมดแล้ว ก็จะไม่มาซ้ำมีใบ รับรองหรือใบเซอร์นะครับ ครบ กี่ใบอะไรก็ไปดูกันย้อนดูไม่พูดซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วมันก็ จะมาเรื่อยๆ คือว่าถ้าใครเชื่อเรื่องคาถาชินบัญชรหรือเชื่อในองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านนะ เดี๋ยวเชื่อไหมมาเองได้เนี่ย จาก อันนี้ของที่บ้านหมดเลย นะครับ ไปค้นดูตู้ อันนี้จะเป็นบรรพมพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ประธาน วัดเกศโยนอกพิมพ์ เอานี้ก็ไป มีใบรับรองด้วยนะ มีนะ ครับ ชุดนี้มี ส่วนชุดที่ ไม่ใช่ที่อยู่ที่บ้านที่ผมไปค้นนะครับ เป็นของพ่อผม ก็จะเป็นที่ผมไปหามาเอง นั่นแปลว่าผมไปหาจากแผงทั่วไป นะครับ ไม่ใช่ ที่เขาปิดกันในเฟซ นะครับของตาของยายของลุงเจ็บป่วย ยายใกล้สิ้นใจหรืออะไรก็ตามไม่ใช่ ผมก็ จะไป เดินตาม เขาเรียกอะไรตลาดพระนะครับ หรือพระริมทางอย่างนี้ ซึ่งยังไม่มีใบรับรองอะไรก็ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรผมเองก็ เนี่ยก็จะส่องดูว่าชอบนะครับอันนี้ก็เนื้อหาก็จะประมาณนี้ กล้องชัดมันก็พอชัดอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ คือชอบ คือผม เป็นคนจะดู เรื่องของ ลักษณะ ความเก่าอะไรก่อน พิมพ์ทรงมันคงไม่หลุดไปขนาดนั้นหรอก ทีนี้ นะครับมันก็จะมีเป็นของ ยังไม่ได้ใส่กรอบนะครับมันก็ เยอะพอสมควรแหละ นะครับไปทีก็ ราคาก็ถ้าสู้ไหว ก็จะเอามาเป็นประมาณอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ มี อีกนะครับถามว่าเอ้าทั้งหมดมันแท้หมดเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้แม้แต่เซียนใหญ่เอง มึงก็ยังมีมันกันไม่กี่องค์หรอกวนกันไปวนกันมาอยู่นั่นน่ะส่งรูปส่งตำหนิกันไปเฮ้ยเอานี่เว้ยเอานี่เว้ยเอานี่เว้ยแล้วก็ว่ากันไป นะครับแล้วก็ไปตี แท้เป็นเก๊ คืออย่างเช่นอะ ถ้าอย่างสามองค์เนี้ยถามว่า มันแท้ไหมผมบอกได้เลยดูอย่างเงี้ย ผมไม่ต้องส่องกล้องผมก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่แต่ตอนที่ไปเอามาน่ะคือชอบ นะอ่ะดูอย่างนี้โอเค เซียนเขาจะใช้อะไรชี้กันนะไม้จิ้มฟันเหรอ เขาก็จะบอกว่าอย่างไงอ่ะอย่างนี้ใช่ไหม กล้องไม่โฟกัสอ่ะ โอเค เนี่ยซอกแขน อะไรอีกซอกแขนฐานอะไรอย่างนี้เขาจิ้มกันไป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  คือถ้ามันไม่ได้ตรงตามบล็อกอ่ะคุณลองคิดดูนะ 84,000 องค์ตามพระธรรมขันธ์ 1บล็อก จะได้ผมตีไปสัก 3,000 องค์บล็อกมันก็ จะพังอยู่แล้วลองนึกถึงสมัยก่อนมันเทคโนโลยีไม่ได้ดีถึงทุกวันนี้นะ แล้วคุณไปยึดเป็นบล็อกหนึ่งอ่ะ แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยถ้ามันเป็นบล็อกนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างอื่นเกหมดมันก็ไม่ใช่หรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็แปลกใจเหมือนกันว่ามาอยู่กับพวกนั้น แม้แต่กรอบอย่างเงี้ยอ่ะ สมมติอยู่กับ เส้นใหญ่คุณยังว่าเป็นทองแท้เลย อันนี้มันอยู่ที่ชื่อเขาหรือเปล่า นะครับเพราะงั้นเขาจะหยิบอะไรมันก็เป็นแท้ได้ ขึ้นอยู่ความเชื่อนะครับผมชอบเซียนคนหนึ่งนะผมเคยไปหาเขาด้วยที่ ล่าสุดก็มีฟ้องร้องนะครับเรื่องที่ไป มีคน ปิดเช่าพระเข้าไปแล้วเข้าไปออกใบไปไอ้สมาคมที่ว่านี่แหละที่ว่าเขากลางไม่รู้มันกลางจริงเปล่าไม่รู้นะ ผมว่าไม่กลาง ก็ไปตีเขาเก๊เขาจะฟ้องร้องอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละมันต้องโดนอย่างเงี้ย มันถึงจะ อันนี้เขาเรียกว่าวังหน้านะครับผม นะครับ ซึ่ง เวลาเนื้อหาเวลาดูเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นพิมพ์ชาวบ้านใช่ไหม ส่องดู ก็จะเห็น เนี่ยจะเห็นความ ลึกความเก่า นะครับมวลสาร คืออย่างยุคต้นเนี่ยมันจะเป็นยุคที่ ท่านทำไปแจกไปนะครับเวลาไปบิณฑบาตแจกชาวบ้าน มันก็จะเป็นการลองผิดลองถูกลองผสมจากเนื้ออาจจะเป็น กล้วย หอมกล้วยน้ำว้าหรือ ปูนเปลือกหอยอะไรเงี้ยผสมในช่วงแรกๆนะครับก็ แล้วก็ผงพุทธคุณทั้ง5ของท่านนะครับ จนปรับเปลี่ยนมามีน้ำมันต่างยุคสมัยช่างหลวงอะไรเงี้ยก็จะถูกยุคกลางยุคปลายนะครับ ก็จะถูกปรับเปลี่ยนไป และอย่างที่บอกนะครับ ที่พิมพ์ที่สวยก็เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์แต่ว่าเซียนบอก ไม่มีตัวตนแต่ เล่นพิมพ์ บล็อกของหลวงวิจารณ์ก็งงๆไหม ส่วนมีองค์นี้ก็จะเป็นของวัดอินทรวิหารผมเก็บหมดนะครับเก็บหมดนะครับ ก็ที่เป็นเกี่ยวข้องกับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ100 ปี108 ปีนะครับ100 ปีไปไหน นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากก็อยากให้ อยากจะบอกว่า เรื่องของ การที่เราจะสะสมอะไรอยากให้มั่นใจ ศึกษาด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันช่วยได้เยอะนะ ช่วยได้เยอะก็ลองไป ศึกษาดูอย่าไประวังแต่ถ้าคุณจะตาม เจนใหญ่เนื่องด้วยจากราคาจากอะไรก็ไม่ว่ากันเพราะว่าขายได้ก็ ยินดี นะครับ สำหรับผมเองก็มี ลงไว้นะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผม แน่นอนว่า เล่นพระก็ต้องมีการเช่าซื้อกันอยู่แล้ว ราคาผมก็ลงไว้แล้วแต่ถ้าพูดจาถูกคอลดแน่นอน ก็ได้แจ้งไว้แล้วสำหรับองค์นี้นี่ นะครับ โอเค ก็ดูนะหา ดูความเก่า นะครับดู ความเป็นธรรมชาติ เรียกกันอย่างนั้น นะครับผมเนื้อหาและมวลสาร ของสมเด็จท่านนะครับก็ใครที่สะสมนะครับ คือ อย่า เพิ่งไปกังวลว่าเอามาแล้วมันจะแท้ไม่แท้แท้ไม่แท้ไม่แท้ อยู่ที่ศรัทธาของเราก่อนด้วยแล้วก็ความเชื่อเราค่อยศึกษาไปเรื่อยๆช่วงแรกมันก็ แย่ๆหน่อยแหละมันจะมีพวกทโมนพวกเรียกอะไรนะสวดใช่ไหม พวกสวดอันเนี้ยเก๊ชัวร์ เนี่ยทำมาซะเนียนเลย ก็ เรียกว่าพวกสวดจริงๆชอบสวดไม่บวชกันวะ
Oh my god.
ก็แปลกนะ เผลอๆแม่งไม่เคยเจอของจริงหรอกไอ้พวกเนี้ย เกะกะแต่ว่าก็เป็นสีสันดีก็ชอบให้มันอยู่ประดับไปเหมือนแมงบีแมงวัน นะครับ บางคนมันก็นะ สมมติมีเซียนมาดูเงี้ยว่า แคปปั๊บส่งอีกเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งบอกไม่แท้มึงยังจำของพวกมึงกันไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้มันมี ถามว่าเก๊เยอะไหมมันเยอะอยู่แล้วมันมีโรงงานเลยด้วยซ้ำไป นะครับถ้าศึกษาดีๆมันก็จะแยกได้แต่ก็ ถ้าถามว่าเซียนดูแล้วเป็นแท้ไหมมันขึ้นอยู่กับมุมมองนะผมว่าเพราะว่า อย่างระดับอาจารย์ท่านอะไรอ่ะมึงก็ยังไปตีของเขาเก๊อะไรสมาคม <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ดังนั้นการออกใบรับรองเหมือนกันก็คือ คุณไป8ที่ได้5ที่คุณโอเคแล้วคุณพอแล้วคุณไม่ต้องไปสนใจกลางไม่กลางแสดงว่าคน8คน คน8คนนี้ก็ดูพระเป็นเหมือนกันมันจะมีแค่คนไม่กี่คนมันดูเป็นงั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้ แค่ตอนนี้มันมีชื่อเสียงแล้วมันจะกำหนดอะไรก็ได้ ก็อย่างที่เคยพูดว่าอ๋อเดี๋ยวปีนี้ปีนั้นเจ้าคุณนอจะมาอะไรปั่นกันจนมามันก็ถูกแล้วไง นะ ก็จะปั่นไง ก็คือ ปีหน้าจะปั่นอะไรก็อันนี้เขาก็เดี๋ยวเขาไปประชุมกันเองนะ อยากให้เล่นก็ดูเอาแล้วกันว่าจะเชื่อเรื่องของ ชื่อเสียงก็ไม่เป็นไรก็ดีไป อ่ะทีนี้ผมก็อยากจะฝากทุกท่านด้วยนะครับว่า เรื่องของพระสมเด็จแล้วถ้าศึกษาเสร็จอ่ะเราดูประวัติอ่ะมันก็มีประวัติหลายๆเล่มหลายๆอะไรก็ลองดู ของอาจารย์โจ๊กเขาก็รวบรวมไว้นะครับก็ลองไปดูว่า มันจะได้ความรู้ด้วยว่าการสร้างการอะไร ที่วัด ไหนมีลงกุบ้างมี อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ฝากไว้สำหรับพระสมเด็จนะครับครับสวัสดีครับ